ใครชอบปลูกผักนะครับ ต้องฟังทางนี้นะครับ น้ำหมักมูลวัวท่านผู้ชมครับ เราใช้ราดทุก 7 วันนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ผักกาดเขียวนะครับ อายุได้ 2 อาทิตย์แล้วท่านผู้ชมครับ เราก็นำไปปลูกนะครับ ลงแปลงได้แล้วนะครับ อันนี้เราหว่านนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา รดราด ปุ๋ยน้ำหมักมูลวัวกันนะครับ น้ำหมักมูลวัวนะครับ2 ลิตรนะครับกับน้ำ8 ลิตรท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เราจะนำ น้ำหมักมูลวัวนะครับ ที่เราหมักไว้นะครับ เห็นไหมครับ สีเข้มมากนะครับ น้ำหมักมูลวัวนะครับ เราหมักไว้ได้ที่แล้วท่านผู้ชม เราใช้2 ลิตรนะครับ ถังน้ำของเรานะครับ เรามีที่ตวงเรียบร้อยนะครับ ก็น้ำ เราก็ตวงเรียบร้อย8 ลิตร แล้วก็น้ำหมักมูลวัว2 ลิตรท่านผู้ชม สูตรนี้เรารดราดด้วยมือนะครับ เพราะ ผักกาดของเราต้นโตเรียบร้อยนะครับ ต้นโตมากแล้วท่านผู้ชมนะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ ก็นำไป รดเลยนะครับท่านผู้ชม เรารดทุก7 วันก็พอนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ น้ำเข้มเลยนะครับ เราใช้แต่น้ำหมักมูลวัวก็ได้นะครับ หรือจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยก็ดีนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลงานนะครับ2 อาทิตย์แล้วนะครับ เรานำไปปลูกได้แล้วนะครับลงแปลงนะครับ ปลูกในที่ร่มก่อนนะครับ ตรงแปลงที่เราปลูกเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับ เราหว่านเราก็ เหลือไว้นะครับ ต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนกันท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เราราดให้ทั่วนะครับ ทุก 7 วันท่านผู้ชม น้ำหมักมูลวัวเราก็ สอนวิธีทำไปแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปรับชมได้นะครับ เราทำไว้2แปลงท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปเราก็นำไปเพาะปลูกตรงแปลงลงแปลงได้นะครับ ต้นก็โตนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับเรานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สูตรนะครับทำอย่างไรนะครับ พืชผักนะครับ ใครชอบพืชผักแบบอินทรีย์นะครับทำอย่างไรให้สวยให้งามนะครับ เราต้องพิถีพิถันเอาใจใส่แบบนี้ท่านผู้ชมครับรดราดด้วยน้ำหมักเรียบร้อยแล้วก็ พ่นนะครับ เราก็ฉีดด้วยน้ำนะครับ น้ำธรรมดานะครับ น้ำธรรมดาเราฉีดพ่นนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ชะล้างนะครับ ที่เขาติดที่ใบลงไปนะครับ การ กำจัดแมลงก็มีสูตรนะครับ น้ำหมักอีกนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมนะครับ แล้วก็นำไปทำดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นผลนะครับ เห็นไหมครับ เรารดด้วยน้ำนะครับ ท่านผู้ชมทีนี้ นะครับ ง่ายท่านผู้ชมครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับ วันนี้ต้องขอลานะครับ สวัสดีครับ